ลองนึกภาพดูสิ จ่ายแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ของราคาเต็ม ในที่สุดคุณก็ได้เล่นเกม Triple A ระดับท็อปที่เล็งไว้นานแล้ว เกมที่อยู่ใน Wishlist มาตลอด แต่ยังไม่เคยกดซื้อตอนนี้ใกล้แค่เอื้อม ไม่ต้องนั่งรอเซลล์รอบใหม่อีกต่อไป ทุกอย่างอยู่ที่ พี เอส สอง ดับเบิลยู นี่ไม่ใช่เกมเถื่อน และไม่ใช่คีย์ Steam ราคาเวอร์ๆพวกนั้น นี่คือเกม Steam ของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟังดูดีเกินจริงใช่ไหม เราเข้าใจเลยนะ ตลอดมาก็มีวิธีเล่นเกมแบบฟรีอยู่แล้ว อย่างเกมเถื่อนหรือ ไอ ดี Steam Offline แต่จริงๆ แล้วมันปลอดภัยหรือ มาลองดูกันให้ชัดๆ ว่าฟรีแบบนี้จริงๆ หมายถึงอะไร เกมเถื่อน คุณไม่รู้หรอกว่ามันมาจากไหน หลายเกมแถมยังยัดไวรัส หรือมัลแวร์มาให้ด้วย ติดตั้งก็วุ่นวาย ไม่เคยได้อัปเดต และเล่นออนไลน์ไม่ได้ บางทีเสียเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่าจะพอเล่นได้ แต่สุดท้ายก็มีแต่ค้างกับเด้ง error ขึ้นมาเต็มไปหมด ไอ ดี Steam Offline ก็คือ ไอ ดี ที่แชร์กันใช้ได้แค่โหมดออฟไลน์เท่านั้น เล่นออนไลน์ไม่ได้การเข้าถึงก็ไม่เสถียรโดนเด้งออกเมื่อไหร่ก็ได้ ประสบการณ์แบบนี้ เอาตรงๆเลยนะมันน่าหงุดหงิดสุดๆ ด้วย พี เอส สอง ดับเบิลยู คุณไม่ต้องกังวลว่าจะถูกเตะออกขณะเล่น หรือบัญชีออฟไลน์ที่คุณกำลังใช้จะถูกแบน ฟังดูยากที่จะเชื่อใช่ไหม แต่นั่นคือสิ่งที่ พี เอส สอง ดับเบิลยู มอบให้คุณจริงๆ พี เอส สอง ดับเบิลยู คืออะไร พี เอส สอง ดับเบิลยู คือแพลตฟอร์ม ไอ ดี เกม ที่ให้คุณเล่นได้ทั้งเกม Triple A ระดับท็อปไปจนถึงอินดี้ ในราคาแค่ส่วนหนึ่งของราคาเต็ม ฟังดูแปลกใช่ไหม ลองคิดดูคุณคงเคยซื้อเกมเต็มราคาหลายเกม แต่แทบไม่ได้เล่นเลย สุดท้ายก็ปล่อยดองไว้ใน Steam Library ของคุณ ไม่เคยเปิดเล่นเงินก็หายไปเปล่าๆ แต่กับ พี เอส สอง ดับเบิลยู คุณจะได้ประสบการณ์เล่นเต็มๆแบบเดียวกัน ในราคาที่ถูกกว่ามาก เล่นจนจบสนุกทุกโมเมนต์ และยังประหยัดเงินไปได้อีกหลายพันบาท วิธีใช้ พี เอส สอง ดับเบิลยู เพื่อเล่นเกม ขั้นแรกเลือกประเทศภาษาและสกุลเงิน จากนั้นเลือกเกมที่อยากเล่น สมมติว่าเลือก Black Myth Wukong พิมพ์ค้นหาจะเห็นราคาแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้น กดซื้อจากนั้นระบบจะให้คุณสมัคร ไอ ดี ไปที่หน้าชำระเงินจ่ายแล้วก็เรียบร้อย ยินดีด้วยตอนนี้คุณเล่นเกมได้แล้ว ต่อมาดาวน์โหลด client ของ พี เอส สอง ดับเบิลยู เปิดขึ้นมา แล้วล็อกอินด้วย ไอ ดี ที่เพิ่งสมัครไว้ รายชื่อเกมของคุณจะอยู่ทางด้านซ้าย เลือกเกมแล้วกด Launch เพื่อเริ่มเล่น ระบบจะพาคุณเข้า ไอ ดี Steam ของ พี เอส สอง ดับเบิลยู ซึ่ง ไอ ดี นั้นมีเกมอยู่แล้ว ติดตั้งรอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เปิดเกม แล้วสนุกได้เลย ตอนนี้ พี เอส สอง ดับเบิลยู รองรับเกมนับพัน ครบแทบทุกแนวที่คุณนึกออก แค่กดเข้าเกมแล้วเล่นได้ตลอดเวลา ปลอดภัยไหม นี่คือการโกงหรือเปล่า เราทุกคนก็รู้ว่าราคามันถูกมาก เลยเป็นธรรมดาที่จะสงสัย แต่ P L สอง W ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกขั้นตอนทำงานผ่านแอปพลิเคชันเดสก์ท็อปของเราที่ปลอดภัย และตรวจสอบแล้ว แค่ดาวน์โหลดล็อกอินแล้วก็เริ่มเล่นจบเลย พอคุณกดเข้าเกม ระบบจะรันบน ไอ ดี Steam ที่แพลตฟอร์ม เตรียมไว้ให้โดยเฉพาะ ผู้ใช้แต่ละคนจะได้รับรหัสเกม ที่ไม่ซ้ำกันไม่จำเป็นต้องแชร์กับผู้อื่น และก็ไม่มีใครมายุ่งกับการเล่นของคุณได้ ทำไมถึงถูกขนาดนี้ ทุกครั้งที่ Steam จัดโปรโมชั่นลดราคา เราจะซื้อเกมในราคาที่ถูกลง แล้วใช้ระบบ Steam Family Sharing เพื่อให้หลายบัญชีเล่นได้พร้อมกัน ทำให้ต้นทุนต่อคนต่ำลงไปอีก เช่นเกมราคา สองพัน บาท พอลดราคาเหลือ หนึ่งพัน บาท พอแชร์กัน ห้า คนแต่ละคนจ่ายเพียง สองร้อย บาทเท่านั้น มันก็เหมือนกับการแชร์แพ็กเกจครอบครัวของ Netflix ที่แต่ละคนจ่ายเฉพาะส่วนที่ตัวเองใช้จริง นั่นหมายความว่าคุณสามารถเล่นเกม Triple A ราคา สองพัน บาทได้ในราคาเพียงไม่กี่ร้อยบาท ประสบการณ์เหมือนเดิมทุกอย่างแต่กระเป๋าสตางค์สบายขึ้นเยอะ เรารู้ดีว่า P L สอง W มักจะถูกตั้งคำถามบนโลกออนไลน์ เอาจริงๆเราเข้าใจนะ การมีความสงสัยอย่างมีเหตุผลถือเป็นเรื่องที่ดี แต่ภารกิจของ P L สอง W ตั้งแต่แรก คือการทำให้ผู้เล่นเข้าถึงประสบการณ์การเล่นเกมที่ถูกต้องแท้จริง ในราคาที่เป็นธรรมมากขึ้น P L สอง W เป็นแพลตฟอร์มใหม่ แต่ตอนนี้มีผู้เล่นนับล้านคนทั่วโลกใช้งานแล้ว และเรายังเพิ่มเกมใหม่ๆ เข้ามาอย่างต่อเนื่อง คุณสามารถลองใช้ด้วยตัวเองหรือจะถามเราก่อนได้เลย ไม่มีหลอกลวงไม่มีการกดดัน ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเลือกของคุณ การเล่นเกมควรจะเป็นเรื่องสนุกและไร้ความกังวล เป็นสิ่งที่ทุกคนคู่ควรจะได้รับ ไม่ใช่ความหรูหราที่ถูกกั้นไว้ด้วยราคาสูง ที่ P L สอง W เราต้องการช่วยเหลือเกมเมอร์ที่มีงบจำกัด ให้ได้สนุกกับความตื่นเต้นของเกม Triple A เช่นกัน นี่แหละคือเหตุผลที่เราเริ่มต้น และเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เรายังคงเดินหน้าต่อไป คอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าเกมไหนที่คุณอยากเล่นที่สุด ทุกๆ ห้าร้อย ไลค์ที่วิดีโอนี้ได้รับ เราจะแจก ห้าสิบ คีย์สำหรับปลดล็อก P L สอง W Pass เจ็ด วันฟรีๆ ยิ่งได้ไลค์มากก็ยิ่งแจกคีย์มาก เมื่อถึงเป้าหมายแล้ว เราจะโพสต์คีย์ไว้ตรงนี้ในคอมเมนต์ ใครเห็นก็สามารถนำไปใช้ปลดล็อก เจ็ด วัน เพื่อเข้าเล่นเกมทั้งหมดในลิสต์ของ Pass ได้ฟรี กดไลค์กดคอมเมนต์แล้วบอกเราหน่อยว่าอยากเล่นเกมไหน เราพร้อมฟังอยู่